ไม่บอกใครนะแม่นะ
ทำไมฮะทำไมฮะอะไรฮะ
ไม่กำลังถามว่าแม่แล้วน้ำตรงน้ำจิ้มมันเนี้ยแม่ไปซื้อแบบสำเร็จรูปมาแล้วแม่ก็มา
เออ
อ๋อ
เทใส่มะม่วงนิดหน่อยหรือ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เปล่า
ไม่ใช่ค่ะนี่ค่ะคุณแม่
ทำเองด้วยเห
นี่เลย
ทำเอง
รอ
ที่ค่ะ
ทำเองสูตรเฉพาะของร้าน
ซึ่งส่วนผสมต้องเป็นของดีจากบางค้าด้วย
ค่ะ ใช้มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
ใช้มะม่วงเป็น ใช้
นั่น
มาเป็นสูตรผสมของน้ำจิ้มขวดนี้
หรอ
ไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่นไม่ใส่สารกันบูด
โอ้เหรอ
แปลว่ามันก็จะหวานสดชื
หวานแบบมะม่วงอ่ย่างนี้เหรอ
นแบบมะม่วงด้วยใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
มาดูเมนูอาหารคุณ
แม่
เนี่ย
แม่คุณแม่เมนูอาหารคุณแม่บอกว่าทุกอย่างวัตถุดิบทุกอย่างมาจากบางคล้าหมดเลยใช่ไหม
จ้า
ค่ะ
ตัวไหนที่อยากนำเสนอเป็นพิเศษ
ฉะเชิงเทราเนี่ยโชคดีว่าเรามีแม่น้ำบางปะกง
จ้าแม่
ครับ
โอ้จริงนะ
นะคะมีความอุดมสมบูรณ์
ค่ะแม่
มีทั้งกุ้งแม่น้ำมีทั้งปลามีทั้งมะพร้าวน้ำหอม
อืม
อืม
มีทั้งมะม่วงมีน้ำตาลโตนดแล้วก็สิ่งเหล่านี้ที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็นำมาเป็นเมนูอาหารนะคะอย่างอันนี้กุ้งสโหลงนี่ก็คือ
ครับ อืม
จ้า
เสิร์ฟด้วยน้ำจิ้มมะม่วง
ครับ
น้ำรสนะคะ
แม่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะจ๊ะ
ค่ะหนูลองชิม
แม่มดดำมาเร็ว
ดีแต่
ค่ะ
หนูจะกุ้งสโลงแล้วนะ
แม่จริงๆแล้วเขาบอกว่าแม่ทุกอย่างอะทุกอย่างอาหารอยู่ที่พริกไทยนี่มันมีส่วนเกี่ยวด้วยใช่ไหมแม่
อ๋อใช่ค่ะของเราต้องใช้พริกไทยตามมือค่ะ
เพราะอะไรถึงต้องใช้
ฮะเพราะอะไรครับ
เขาหอมค่ะหอมหอมเวลาใส่กับอาหารแล้วได้รสที่กลมกล่อมอย่างมากเลย
พริกไทยตามือครับแม่ ก็คือแปลกร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จร้านอาหารที่ต้องยอมรับเป็นคู่กับประเทศไทยคู่กับประเทศไทยทุกร้านเนี่ยจะต้องบอกเฮ้ยพริกไทยตามือเนี่ยแหละคือที่สุดของที่สุดแล้ว
อืม ครับ ใช่ ครับ
ท่านผู้ชมครับง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตามือที่หนึ่งอยู่คู่ครัวไทยมามากกว่า60
ค่ะ
ปีแล้วนะฮะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้พริกไทยง่วนศูนย์ตรามือที่หนึ่งเนี่ยได้รับการโหวตด้านคุณภาพรสชาติว่าเป็นพริกไทยที่รสชาติดีที่สุดจากผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารแล้วก็เชฟระดับโลกเมืองบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม
อร่อยมาก
จนได้รับรางวัลนะฮะการันตีรสชาติ Superior Taste Award 2024 ตอนนี้อยากให้ลองปิงปองเธอต้องลอง
อืม
สิ่งที่เขาทำมาใหม่คืออะไรรู้ไหมฮะ
ก๋วยจั๊บเนี่ยก๋วย
จ๋า
ก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูปสไตล์
จั๊บ อืม
ว้าย
เยาวราชซึ่งวันนี้เธอสั่งจากแอป
อืม
จากเซเว่นออนไลน์
เซเว่นได้เลยอืม
อืม
เขาไปส่งให้เธอถึงบ้านเลย
อืม
อืม
จริงๆวันนี้นะฮะก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูปสไตล์เยาวราช2รสชาติทั้งน้ำข้นและน้ำใสรสชาติน้ำซุปที่เผ็ดร้อนกับเส้นที่เหนียวหนึบหนับ
อืม
นะครับหาลองชิมมาได้แล้วที่เซเว่นโลตัสบิ๊กซีทุกสาขา
แกงงูไปแห้งอร่อยมาก
ครับผม
แล้วแม่เป็นแฟนของพริกไทยตามืออยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันนี้ฝากกลับไปใช้ด้วยนะคะแม่
อ๋อขอบพระคุณ
ครับผม
ทำพริกไทยตามือก็ฝากมาให้แม่
มากค่ะ
ขอบคุณนะ
ครับ
ด้วยค่ะ
คะแม่ค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่างที่บอกอะไรก็แล้วแต่เมนูโดยเฉพาะเมนูซุปเมนูต้มๆต้องเป็นพริกไทยตามือ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เคยเปลี่ยนพริกไทยแล้วมันก็ไม่อร่อย
อ๋อไม่อร่อยค่ะไม่อร่อยค่ะมันเหมือนกับเขาปนอะไรที่มันส่วนผสมแล้วมันทำให้ไม่หอมเวลามา
ใช่ไหม
อืม
ทำอาหารแล้วมันไม่ได้
แต่พริกไทยตามือแม้กระทั่งโรยหน้า
เหยาะนิดเดียวก็หอมแล้ว
หยอดนิดเดียว
ใช่ค่ะ
มันจะหอมโดยเฉพาะ
อืม
หอม
อาหารเวลาทำมาใหม่ๆร้อนๆ
ค่ะ
อืม
มันจะหอมเตะเลย
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
หรือแม้กระทั่งพวก เครื่องเทศเครื่องเทศก็ต้องเป็นของง่วนศูนย์นั่นแหละ
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
อย่างทำมัสมั่นเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเขาบอกต้องใช้ของตามือ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
มันจะดีกว่ากันเยอะเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะ
แม่หนูขอ
อ่ะมาดูเมนู
เนี่ยได้
ปลาแห้งหน่อย
อาหารกันบ้างดีกว่าเนอะคุณ
เลยค่ะ
ค่ะ
แม่ขาไปดูเมนูอ่ะคุณน็อตพาดูเมนูแต่ละเมนู
แม่เนอะ ตะกี้เราพูดถึงตัวไหนนะครับคุณแม่อันนี้ผ่านมาแล้วกุ้ง
เนี่ย ค่ะ
เมื่อ
เมื่อกี้กุ้ง
สงนนะฮะ
กี้นี้ค่ะคุณแม่หนู
สโลง
อืม
กินกุ้งสโลงเข้าไป
เป็นไง
น้ำจิ้มอร่อยทุกอย่างรส
นี่ค่ะ
อืม
มือแม่คือสุดๆไป
อันนี้
ก็คือแม่ทำ
ทำเ
เลย
ทำ
น้ำจิ้มด้วย
องทำเองหมด
เองใช้
ซึ่งน้ำจิ้มของแม่เนี่ยความพิเศษคืออะไรไหมฮะฉะเชิงเทราเป็นเมืองมะม่วง
มะม่วง น้ำ
จ้า
ใช่ค่ะ
แม่ก็ทำเป็นน้ำจิ้มไก่สูตรมะม่วงสามรสตามแม่บุญมี
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือเอามะม่วงสุกเนี่ยแหละ
เอามาทำน้ำจิ้มอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในแต่ละปีมันจะมีมะม่วงที่แบบว่าโอเคบางมันจะแบ่งเกรดคือมะม่วงส่งเมืองนอกถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
และอันนี้คือเป็นมะม่วงที่เราเอามาทำซอส
ใช่
อืม
ความพิเศษหนึ่งเดียวในประเทศไทยคืออะไรคะแม่
ค่ะอันนี้นะคะเนื่องจากว่าเราใช้มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะที่มีคุณภาพดีของฉะเชิงเทรามาทำเป็นส่วนผสมทำให้ในขวดเนี่ย
อืม
เวลาทานแล้วหอมอร่อยเป็นพิเศษ
มากๆค่ะ
มากๆค่ะ
มันสดชื่น
ค่ะ
มันสดชื่นใช่
ค่ะ
มัน
ไหม
ค่ะ
สดชื่นมันหอม
ค่ะแล้วก็เลยมานำเป็น
ค่ะ
น้ำจิ้มของอาหารอย่างนี้นะคะ
ของกุ้งสโรง
อืม
อย่างเมื่อกี้นี้ที่บอกว่า
อื ม
ขนมเปี๊ยะมะม่วงอันนี้ก็เช่นกัน
อืม
พยายามที่จะนำมะม่วงที่มีคุณภาพดีสินค้าคุณภาพดีเอามาทำเป็นแปรรูปอาหารใช่
ค่ะ แปรรูปอาหาร
อืม
อย่างเงี้ยนะคะ
ซึ่ง ค่ะ
นี่ก็ปลากระพง
ปลากระพง
ปั้นขิบไส้ปลากระพง
ตั้งถิ่นปลากระพง
อ่า
ฉะเชิงเทราเลี้ยงปลากระพง
อืม
คุณภาพดีจำนวนมาก
อ๋อเหรอเพิ่ง
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
รู้ อืม
คุณภาพ
คุณแม่
แม่
ดี
ค่ะโทษนะคะรสมือคุณแม่ดีมากคือปกติอะถ้าอาหารมาในรูปลักษณ์ที่มันดูอินเตอร์แบบเนี้ย
อืม
ค่ะ
รสชาติจะเฉยๆแต่นี่คือรสชาติเลิศมาก
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่หัวก้าวหน้าทำแบบมันสวยงาม
เอออันนี้เมนูอะไรครับคุณแม่ครับที่
ค่ะ
อันนี้อะไรคะคุณ
ค่ะ
บอกกิน
แม่คะ
เมี่ยงผ้ากุ้งเมี่ยง
เมี่ยงผ้า
เมี่ยงผ้า
ผ้า
กุ้ง
กุ้ง
เพราะว่ากุ้งก็เป็นของดีของฉะเชิงเทราเหมือนกัน
ใบชะพู ใช่ค่ะใบชะพูก็ชุมชนปลูกแม่
ใช่ครับ
อ๋อ
บ้านปลูกแล้วมาขายกันนะคะ
ก็แม่น้ำ
อืม
อย่างผักสลัดพวกนี้ต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็น
บางปะกงไง ก็เป็นออร์แกนิก
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
เรารับมาจากเกษตรกร
เกษตรกร
ที่ใน
ในหมู่บ้านเรา
ในหมู่บ้านเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะเราไปต่อเมนูของเขาเนี่ยความพิเศษเนี่ยอย่างเช่น
อร่อยมาก
นี่
ต้องยอมรับมัสมั่นก็เป็นสูตรโบราณ
อ๋อใช่ค่ะ
มาจากสูตรโบราณ
คุณดูสลัดค่ะสลัด
สลัด
สลัดมะม่วง
กุ้ง
นี่สลัดค่ะอันนี้ก็มี
นะฮะ
เป็นสลัดบางค้าครับ
มะม่วงเป็นส่วนประกอบด้วยบางค้าส่วน
ฮะ
เออ
ผสมจะเป็นสิ่งของที่ในจานนี้จะเป็นผักก็บางค้ามะม่วงของบางค้าเราทั้งหมดเลย
ฮะ
อืม
ฮะ
น้ำ
อันนี้นะคะอยากจะแนะนำมาคือหมูหงนะคะ
หมูหงหมูหง
หมูหง
เป็นอาหารที่รับการรับรองเป็นอาหารถิ่นของกระทรวงวัฒนธรรม
โอ
อืม
้
ในเรื่องเขาประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา
อ๋อมันยังไงคุณแม่มันแตกต่างกับไอ้หมูฮงยังไงครับ
นะคะ แตกต่างค่ะอันนี้ใช้หน่อไม้แห้ง
อ๋ออ๋อฮะ
อำเภอแปลงยาวหัวสำโรง
อืม
เมื่อสมัยก่อนมีการปลูกต้นไผ่เยอะมีการเลี้ยงหมูเยอะภูมิปัญญาชาวบ้านก็เลยนำเอา
ค่ะ
หน่อไม้เนี่ยที่มีจำนวนมากเนี่ยเอาไปเผาไฟแล้วก็ขูดเป็นเส้นๆๆแล้วก็ตากแดดให้แห้งแล้วก็เก็บเอาไว้แล้วก็ทยอยมาทำอาหารทานกันในหมู่บ้าน
อืมการเก็บรักษาสมัยโบราณอืม
อันนี้ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะก็เป็นอาหารที่เราต้องอนุรักษ์ไว้ใกล้ที่สูญหายไปแบบนี้นะคะอย่าง
อืม
อันนี้ก็เป็น signature คือแตงโมเนี่ยนะคะ
หนูทาน
แม่
เนี่ยค่ะ
ไปสองชิ้นแล้วค่ะคุณแม่
ต้องทำเองใช่ไหมแตงโมเนี่ย
ทำเองค่ะอันนี้ปลาช่อนแห้ง
ยังไงครับแม่
อ๋อคือปลา
เอา
จ้า
ช่อนแห้ง
ปลาช่อนของดีของเมืองแปดริ้วเอา
แปดริ้ว
อืม
มาทำเค็มแล้วก็ตากให้แห้งเสร็จ
แปดริ้วปลาช่อนแปดริ้ว
จ้า
แล้วก็นำเอามาย่าง
ฮะ
ย่างให้หอมเลยแล้วก็เอาไปตำ
จ้า
อือหือ
ตำตำตำให้ป่นเลยแล้วก็เอามาใส่กับหอมเจียวส่วนประกอบต่างๆ
ฮะ โอเคลองไปลอง แม่
เล่าซะเห็นภาพเลย
นะคะ
อย่างที่บอกน้ำนี้
อร่อยมาก อร่อยมาก
ปกติเนี่ยจะเป็นน้ำที่หาทานยากเป็นน้ำตาลสด
น้ำตาลสดจากต้นตาลโตนดในหมู่บ้านตาลสด
จากต้นตาลโตนด
จ้า
หมู่บ้านน้ำตาลสดที่อำเภอบางคล้า
ค่ะ
โอ้
เป็นหนึ่งเดียวที่จังหวัดเชิงเทราเลย
โอ้เห
อืม
ค่ะแล้วเราก็
รอ
ฮะ
นำมาแล้วก็มาเป็นส่วนประกอบของเครื่องดื่
มีน้ำช่อมะพร้าว
อืม
มในร้านด้วยนะคะ
ในร้านด้วยนะฮะ
ในร้านด้วยนะ
ทำกาแฟทำอะไรเป็นโซดาเป็นอะไรต่างๆแบบนี้
โอ้ โอ้
อันนี้จากมะพร้าวช่อมะพร้าว
จากมะพร้าวจากช่อมะพร้าว
ช่อ
จ้า
โอ้น้ำช่อดอก
มะพร้าว
ฮะ
มะพร้าว
ช่อดอก
น้ำช่อดอกมะพร้าว
ไงเออ
มะพร้าวค่ะเป็นแบบนี้
ฮะแต่อย่างที่บอกสิ่งที่ทำให้แม่มีทุกอย่างเป็นคาเฟ่ได้ทุกวันนี้ก็มาจากขนมเปี๊ยะแม่เนี่ยแหละ
ของดีทั้งนั้นเลย
ค่ะ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
แน่นอนใครอยากจะลองชิมอะไรติดต่อที่ไหนคะ
อ๋อติดต่อได้นะคะที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มขนม บ้านบุญมีนะคะเบอร์โทรศัพท์ของคุณแม่ก็ได้นะคะ
ครับ
0819288216 นะคะแล้วก็จะมีใน
อืม
Facebook ด้วย
จ้ะ
ขายออนไลน์ด้วยลูกๆก็มาช่วยดูเพื่อที่จะให้ยอดขายติดต่อ
ดูสิครับ
อืม
คาเฟ่แม่สวยนะ
ได้
อยากไปที่ร้านไปยังไงคุณแม่
<laughs> อ
จริง
บางค้าคา
๋อ
แม่
เฟ่
ดู
ค่ะ
เนี่ย
สิคาเฟ่แม่
ค่ะ
อุ้ย
สวย
ค่ะ
สวย
ดี
เลยอ่ะ
น่ารัก
จังเลยอ่ะอยากพาแม่ไป
อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอบางคล้าเพียง200 เมตรเท่านั้น
ครับเปิด
200 เมตร
ใกล้เดียว
ทุกวันไหมคุณแม่
เปิดทุกวันค่ะตั้งแต่8
อืม
โมงเช้าถึง2 ทุ่ม
โอ
ค่ะ
นะคะค่ะ
้ไปเยี่ยมเยือนได้เลยเนอะไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย
ได้ค่ะได้ค่ะแล้วก็มีสนามหญ้าให้
อู้สวย
พาน้องๆไปวิ่งเล่นได้อะไร
สวย
จริง
เออร้าน
อย่างเงี้ยค่ะ
จริง
สวยจังเลยอ่ะ
ค่ะค่ะ
นะฮะ
ก็เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่เราภูมิใจในเรื่องของการที่เป็นศูนย์กลางเป็นแลนด์มาร์คนะคะให้สร้างรายได้ต่อยอดผลิตภัณฑ์จากชุมชนของเราเนี่ยนำเสนอได้นะคะอย่างแกงส้มปลากระพงย่างเนี่ยขายดีมากค่ะ
ทันสมัยมาก ครับ อืม
เราใช้เนื้อปลากระพงเนี่ยเอาไปตำน้ำแกงเลยแล้วก็มาทำกับผักที่ออร์แกนิกเลยแล้วก็เอาเนื้อปลากระพงย่างแล้วก็วางด้วย
ค่ะ ยังเลย
ทำเก่งแล้ว
อร่อยมาก
ร้านสวยอาหารอร่อย
ขายเก่งด้วยคุณแม่ <laughs> สุดยอดเลย
ค่ะค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณแม่แม่
มีความตั้งใจ
ขอบคุณ
มากๆ
ค่ะ
คุณแม่มากครับขอบคุณพี่ด้วยครับผมขอบคุณ
คุณแม่ขอบคุณนะค
สวัสดี
ครับขอบคุณค
ะ
ค่ะ
รับขอบคุณครับ
เอาละฮะ
อร่อยมากเลย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณปิงปองนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณปิงปองนะ
ค่ะ
ค่ะโอกาส
ครับ
ขอบคุณค่ะ
หน้าใหม่อยากจะบอกอะไรพี่ปุ๊กโกะไหมลูก
ขอบคุณพี่บุ๊กโกะมากค่ะหนูไปบางคล้าแล้วก็เดี๋ยวหนูจะบอกพี่บุ๊กโกะพี่บุ๊กโกะไปอเมริกาได้เลยค่ะคนไทยคนแรกในประเทศไทยที่ไปเดินแบบที่อเมริกาไป5 เดือนได้เลยค่ะหนูจะรอเป็นพิธีกรให้ค่ะ
โอเคหมดเวลาแล้วค่ะกลับมาเจอใหม่พรุ่งนี้สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าแม่ขอบคุณ
แฉ สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสด